มาขึ้นรถเข็นมาลูกมา เร็ว ดูทำดูทำเอาก็ไปนั่งกอจออยู่หัน มา เอา พี่ๆบังน้องชวิน มาลุกขึ้นมามานั่งรถเข็นมาลูกมา
You know what she searches too? Mushroom.
อ่า
She have the wood, come there. She know the place.
เอาทำไม <laughs> ทำความสะอาดเหรอลูก ฮะ ทำความสะอาดเหรอ โอ้ย น้องชวิน เอาดีๆ เอาดีๆ เออ <laughs> มือ มือดำหมดแล้ว เบิงเบิงเฮ็ดแม่ไปทัว ชวินแม่ มานั่งรถเข็นมา เป็นแต่มีเฮ็ดดีดี ป่าความอุดมสมบูรณ์ ชวิน <laughs> ไปแล้วพี่พี่ เรียนยังไว้